วิไลดาวน์เดี๋ยวยาวๆเลยงาตาวตาววิกไลยาวเอ็มมาเลนเนฟบายอ่ะบ่เอ้เว่ปออบิเหมิบายไปเลยอ่ะบ่อะเหมิบายไปเลยงาไซเกตนี่หวยได้ติมาไปใส่เนี่ยไอ้นี่ไซเกตนี่หวยก็วินได้เลย400บาท700บาทกับ400บาทตะนี่ตินี่แหละใส่ดิไม่รู้แล่งีอ่ะอ๋อเว่ตรงนี้ป่ะแล่งีเลยเอ้พะษัญชื่อเลยแล่งีบ่แห่ไปเนี่ยฮะตะนี่อยู่ไหล่อยู่ ยังไม่จบย่เดี๋ยวท้าทร่เปยเนี่ยสั่่าพี่จะไล่จะมาดามพี่ด้วยนะเพราะพี๋กรสับกวะสายนวดขั้วเนี่ยนะตอีาไปบอกว่าเฮียไปบอกว่าผูใดผู้ใดผู้วาวหน่อยเพราะว่าีเนกัหนีเป็นไรแน่นอนป่ขนาดเพื่นเป็นคนพอมาเพื่นยังวอยุสานึผมได้เนาะ เป็นปลุกปิ้งปลิ้งป็นฟางเหรอครับอา่มีอกน่อ่ะี่กพัคนสาววะใหญ่จังนะใหญ่ครับใหญ่เท่า พม่าได้กี่คันแล้วพิจาร์พมาได้กี่คันแล้วจำไม่ได้สู้เขาดิแต่พม่าังไยนะมีนี่ลอยนะรับนะปีที่แล้วนะผมก็ยงดแต่มีแต่คนไทยไม่มี่าแปลนะ นี้คิวคนเดียวพี่คุยก้บงหาได้แต่รอบนี้มีแต่คนไทยเยอะตามผมดูคนไทยเยอะข้างกน้าน้อยย่างย่างเพื่อนถาเจ้าใหย่เจ้าไปบอกเพื่อนไหมเลื่อมใหย่เทียนะะพี่ก็ เป็นคนโลชินนเวลาที่น้ำแข็ง่นะมียังไม่กีนตอนน้ำแข็งนะอะไรเสกแล้วคยไปกวน่ชงกินกเป่กินกินมเย็นอรอยลืยี่สิบบาทเองแล้วยได้เยอะด้วยป้ากินได้กันแต่อายยังงก็้ท่ามไวก่อนอายอะไรคนกันเองทั้งนั้นไม่ใช่อายะสิคนจ่ายบ้างฮะยีบาทมีไหมแต่ ไม่ใจผไปกินไหมอยาไ่เพื่อนมาเลยไม่กินฮะทิงนี่ใจิเหอวย้านเยวานเดียวร้านให้ห้าสิบพอมมาห้าสิก็ไปซื้อก่อนแล้วมเนีเราไม่ได้ที่ได้ได้เงินมาร้อยกว่าุนจบไปโง่ก็จะจมั ยังฟังไดอเหรอเพี่ยกเก้าศูนย์เนาะชอบนะอายุคท่าไหด่ีฮิวโก้เป็นความลับอยู่ข้างในนักร้องหล่อด้วยร้องยืนใส่แว่นตาดำมาเบา พี่จามาอยู่ไทยนานแล้วย่อนายุสิเจ็นี่อายุสิบเปีแล้วีสีแล้วเข้ายุสิบสปีแล้วเนี่ยปีนานพี่ซออายุเท่าไหร่แล้วปวนะสา้าฮะส้าน้อยกว่าจผมน้อยอยู่ผมก็เนึ่ว่าเป็นพี่ผมปมพจามาย่้พี่จามายพี่จาาแมแวเีลยางกันเดืีอยนเดวคีับยว พีแมวเคยที่หลังี่กเด็กว่าเดือนหนึ่งในเขาเรียกของพี่ป้าเมอ้อกาปสิบบาทแมาฟังเดี๋ยวจะถวายพ่อแก่แล้วเดี๋ยวจะถวายพ่อแก่แล้ววันนี้จะขายกสิบคันใเห็นรวยๆป้าอาันให้ห้อยพี่ก่อน

เฮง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 ทั้งปีเฮงเมื่อปีแหละครับ